ซึ่งมีราคา 650,000 บาทถ้านายเสน่ห์
แล้วมันอยากรู้
ติวการเงิน
นำเงินไปฝาก
ว่า
นะคะ
ธนาคารโดยได้รับ
ตอนนี้กำลังติวเรื่อง
อัตราดอกเบี้ย 12% เอ่อ
PVFV
ก็คือในอีก5 ปีข้างหน้าแล้วปีหนึ่งอ่ะมันจะ เท่าไหร่
อยากทราบว่านายเสน่ห์จะต้องนำเงินไปฝากปีละเท่าไหร่
มันจะต้องเอาเงินไปทำเท่าไหร่ เออ
ใช่ไหม
ปุยนุ่นนะคะ
แบบ
วันนี้ใส่เสื้อยืดเจเจ
มีตังค่ะ
อันนี้น้องโสค่ะ น้องโส
โสโครก อ๋อขอโทษนะดอกอ้อ
<laughs> โส คนนู้นอยู่ลิบลิบ
ยังดีไม่มีอีดอกอ้อ
พี่โตง
อีนี่ไม่ได้อาบน้ำ
อันนี้ ชื่อแมคคินีเยอร์
ไม่ขนี
วันนี้นะคะ
ไม่ขนี
คนถ่ายกับ เกย์คนนี้ไม่ได้อาบน้ำ เต่าเหม็นมากขอบอก
ตายปะ
โชว์ไปสิโชว์เต่าหนึ่งทีเร็วๆ
กระดองก็เหม็น
อุ้ยแรง ให้มึงดม
เอออ่ะอุ๊ย เหม็นมาก อ่ะท่องสู่ต่อเร็วๆดิ ตอนนี้กำลังตีโจทย์กันนะคะ
อนาคต
FVPV ตีโจทย์ <laughs> ทำอะไรนุ่น
ตีโจทย์
ทำเลยทำเลย
<laughs> เอาเลยทำ
FV อนาคต
ไปละ